เราอยู่ที่ไร่ทองธนาโฮมบอดนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ เราจะมีการปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ ไว้ที่หน้าไร่ทองธนาเพื่อเป็นถวายพระราชกุศลของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ โดยทีมงานไร่ทองธนานะคะ ได้ร่วมกัน ปลูกต้นไม้วันนี้เพื่อชุมชนค่ะ ที่สำคัญเราก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ต้องให้ปุ๋ยเขาดูแล นี่ก็เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนจากไร่ทองธนานะคะ ปุ๋ยนี่ไม่ได้ซื้อเราทำเองนะคะ จากนั้นก็รดน้ำ ค่ะ เป็นโครงการดีๆ ที่ไร่ทองธนาทำทุกปีนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ